ภูมิใจไทยเหน็บบิ๊กตู่นั่งนายกรัฐมนตรีต่อไม่ได้แล้วคนที่เหมาะคืออนุทิน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาที่ศูนย์เยาวชนปทุมวันกทมพรรคภูมิใจไทยจัดเวทีปราศรัยย่อยช่วยนางสาวพัชรินทร์ ชำศิริพงษ์ว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขตปทุมวันหาเสียงนำโดยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยนายพุทธิพงษ์ปุณกันหัวหน้าทีมกทมพรรคภูมิใจไทยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสสศรีสะเกษนายศุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อและนายทะเบียนพรรคนายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีและรองหัวหน้าพรรคนางสาวกรณิศงามสุคนรัตนาว่าที่ผู้สมัครสสกทมและสมาชิกพรรคร่วมขึ้นเวทีครั้งนี้นางสาวพัชรินทร์กล่าวว่าขอบคุณประชาชนทุกคนที่สนับสนุนตนมาตลอดการเป็นสสเขตปทุมวันตนรู้สึกว่าทุกคนเป็นคนในครอบครัวและความตั้งใจของตนยังเหมือนเดิมคือต้องการรับใช้ประชาชนเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องประชาชน ขณะที่นายศุภชัยปราศัยตอนหนึ่งว่าครั้งที่แล้วเราเลือกความสงบจบที่ลงตู่แต่ตอนนี้ความสงบมีเกินไปแล้วแต่สิ่งที่ไม่มีคือเงินในกระเป๋าถ้าจะให้คนเดิมบริหารประเทศ8ปีที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่ามันไม่ได้แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะขายความสงบอยู่ตนว่ามันไม่ได้แล้วขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ระบุว่ายังเป็นนายกได้เนื่องจากอายุยังไม่ถึง 75 ปีตนก็ว่ามันสามารถเป็นไปได้ตามสิทธิ์แต่ส่วนตัวตนมองว่าคนที่เหมาะสมคือนายอนุทิน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand